สวัสดีค่ะ พบกับเอิร์นใน Baby Lover Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่ที่สั่งนะคะ ก็เป็น EP 2 แล้วนะคะ EP 2 คือเอิร์ธถ่าย EP 2 ตอนที่แล้วแล้วใช่ไหม คือคลิปที่แล้วอะ่ะมันมีปัญหานะคะ ก็เลยลบออกนะคะ ก็จะมาทำใหม่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็ชิ้นแรกนะคะจะเป็นคลาสสิกค่ะ เป็น English Bread ของคลาสสิกนะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ กลิ่นออกกลิ่นมิ้นท์นะคะ ชอบมากเลย ชอบกลิ่นมากเลย กลิ่นหอมนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นถังนมฮายารุนะคะ นี่นะคะ ถังนมฮายารุนะ ตัวนี้ไม่ทราบว่าแรหรือเปล่านะคะ น่าจะยังไม่แรหรือแรแล้วก็ไม่รู้นะ นี่นะคะ ชิ้นนี้ไม่อยากแกะออกมาดูเลยอะ่ะ ขอไม่แกะออกมานะ มันเป็นสายข้างในด้วยนะคะ คือแบบกลัวว่ามันจะไม่เข้านะคะ มันจะไม่เข้าที่นะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นช็อปกินนะคะ น่ารักมากเลยนะ คือคลิปนี้กะจะเป็น EP 3 แล้วอะแต่ว่ามันขัดข้องนะคะ ก็เลยไม่ได้รีวิว EP 3 เลย อันนี้ก็ขอไม่เอาออกมานะ ตำหนิคืออันนี้เป็นของมือสองนะคะ ช็อปกินของมือสองแรอยู่นะ นี่นะคะลายเส้นนะคะ ก็ชิ้นนี้นุ่ม slow นะคะ แต่ slow นิดนึง นี่นะ ค่ะ ก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้เอิร์ธด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีกิจกรรมดีๆยังไง ก็กด Subscribe เอิร์ธไว้ด้วยนะคะ เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเอิร์ธอาจจะมาแจกของนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะสำหรับวันนี้เอิร์ธบ๊ายบายค่ะ